วันนี้เราก็มาสวนมะพร้าวกันนะคะ ดูสิคะวันนี้แม่นะคะ ถืออะไรมา นี่ก็คือต้นหมักสีดานะคะ วันนี้ก็ถือมาหลายอย่างเลยนะคะ ถือเสียมมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะขูดนะคะขูดหมักสีดานะคะ แล้วก็ผักที่เราเอาลงมานะคะ เพื่อที่จะปลูกในสวนมะพร้าวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาหาที่นะคะ เพื่อที่จะปลูกหมักสีดานะคะ หาที่ได้นะคะ เราก็มาเอาเสียมนะคะ มาขุดเลยนะคะ ขุดนะคะ ขุดร่องนะคะ ขุดเพื่อที่จะเอาต้นหมักสีดานะคะ ลงไปปลูกจ้า เวลาขุดนะคะ เราก็ต้องใช้แรงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเอาเสียมนะคะ มาขุดเอาจ้า ตอนแรกนะคะ แม่ก็จะเอาจกนะคะ ลงมานะคะ แต่ก็ไม่มีนะคะ แม่ก็เลยเอาเสียมค่ะลงมาขุดเอาจ้า ขุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาต้นหมากสีดานะคะ มาแกะถุงนะคะ ที่มันห่อไว้นะคะ เขาตอมานะจ๊ะ เราเอามาเราก็มาแกะนะคะ ก่อนที่จะลงดินไปปลูกจ้า พอเราแกะถุงนะคะ ที่ห่อไว้ในลำต้นนะคะ ของต้นหมากสีดาเสร็จนะคะ เราก็เอาลงไปปลูกเลยนะคะ เอาลงหลุมแล้วก็เอาเอาดินที่เราขุดขึ้นมานะคะเอามาถมถมทับถมนะคะ ที่เราเอาต้นหมากสีดาลงไปจ้า จากนั้นนะคะ เราก็ไปต่อนะคะปลูกอีกต้นต่อไปกันจ้าจะหาที่หาทางก่อนนะคะ เพราะว่าต้นมะพร้าวกับต้นหมากสีดาที่เราไปปลูกนะคะ มันต้องอยู่ระยะห่างกันจ้า เพื่อที่นะคะ เวลามันเติบโตนะคะ ขยายรากหรือว่าอะไรก็ตามมันจะได้ง่ายกันจ้า จ้าต่อไปเราก็มาปลูกต้นต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ก็เอาหมักต้นหมักสีดานะคะ ลงมาด้วยกันห้าต้นจ้า แต่พื้นที่นะคะ การปลูกนะคะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่ามีต้นมะพร้าวกับต้นกล้วยลงไปปลูกเยอะแล้วค่ะ เต็มสวนเลยค่ะ แล้วก็เอามาแซมๆนะคะ ระหว่างที่ต้นกล้วยนะคะ ที่เราไปปลูกแล้วนะคะ มันเน่าเสียค่ะ เราก็เอาต้นกล้วยออกนะคะ แล้วก็เอาหมักสีดาลงแทนค่ะ เพื่อที่เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ต้นกล้วยที่เราปลูกไปมันก็เน่าเสียนะคะ เพราะฝนตกทุกวันติดต่อกันค่ะทำให้ต้นกล้วยนะคะ เน่าเปื่อยเสียค่ะ เพราะว่าโดนฝนเยอะนะคะ จ้าสำหรับวันนี้นะคะ แม่ก็ปลูกต้นหมากสีดาไปหลายต้นแล้วนะคะ แล้วเห็นต้นกล้วยนะคะ ที่เมื่อวานนะคะพ่อเอาเรามาปลูกนะคะ มันปลูกไม่หมดนะคะ แม่ก็เลยจะเอามาปลูกนะคะ เหลือต้นหนึ่งจ้า ปลูกให้มันหมดเลยจ้า จ้าวันนี้นะคะสำหรับแม่ปลูกต้นกล้วยนะคะ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ หรือว่าเป็นความเชื่อหรือว่าคำแนะนำของผู้ใหญ่นะคะ ว่าก่อนที่เราจะปลูกต้นกล้วยนะคะ ถ้าเราขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เอาต้นกล้วยนะคะ มายกขึ้นยกลงนะคะ หลาย ๆ รอบนะคะ เพราะว่าถ้าเรายกขึ้นได้หลาย ๆ รอบต้นกล้วยหรือว่าหวีกล้วยนะคะ มันจะเยอะนะคะ แล้วช่วงที่เรายกขึ้นยกลงนะคะ ให้เรานะคะ หยุดหายใจนะคะ ให้สุดเลยนะคะ ถ้าเรายกขึ้นยกลงได้หลาย ๆ รอบนะคะ แล้วกั้นหายใจมันจะได้เยอะค่ะหวีกล้วยนะคะ แต่การกระทำแบบนี้นะคะ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เพิ่งมาอยู่นี้แล้วก็เพิ่งเคยเห็นเมื่อก่อนอยู่บ้านแม่แม่ก็ไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ ปลูกแล้วคือปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนจ้า